เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไกลมาก โอ้ โห กล่องเครื่องมือ <laughs> แต่คนอาวุธก็ ค่อนข้างจัดหนักจัดเต็มกันเลย นี่ไง เฮ้ย ป่าช้าร้างลังกา เฮ้ย ไม่รู้ ไอ้เหี้ย โอ้ นี่ไง ไม่รู้เราเอามามันคืออะไรไม่รู้ เราอยากมาดูเหมือนกัน เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ตกใจ เหี้ย อะไรคือลังกา ศรีลังกาเหรอ อินเดีย บุยซ่อมกันทุกคนเลยอ่ะ โอ้ย โดนแล้ว อย่ามานะ อย่ามาเดี๋ยวนี้ อุ๊ย ด่านอะไรวะ ด่านใหม่ใช่ปะ ไม่รู้อ่ะ เราสุ่มได้ไง เมื่อกี้ไม่ใช่สุ่ม ไปซื้อมาแล้วแบบเห็นเขาบอกว่าเหมือนเป็นแบบแผนที่ใหม่อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยอยากรู้ไง อะไรยิงขึ้นฟ้าก็ไม่รู้ดำๆอ่ะ แป๊บนึงจะซ่อมนี้ให้เสร็จก่อนนะ อย่าระเบิดนะ อย่าระเบิดนะ เฮ้ย โดนอุ้มเหรอ อะไรวะ อุ้ยเกือบ โอ้ย โอเค ฆาตกร ฆาตกร ฆาตกรวิ่งตามกูมาแล้ว ฆาตกร อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง เออ เพื่อนอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ ล่อไป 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 ไปไกลไป ตัวเหี้ยนั่นตัวถือคอ ขวาน ขวาน ขวานเหี้ยนั่นน่ะ ตัวเดิมเลย ไอ้ขวานน่ะ วันนี้ประตูเหรอ โอ้ ด่านแบบว่าอินเดียน อินเดียนไง กูหนีแล้วกูไม่ซ่อมอ่ะ แล้วไงใครแคร์ โอ้ย การ้อง เฮ้ยอะไรอ่ะ ด่านอะไรไม่รู้ ด่านตัวไหนเนี่ย มีโทเทมแถวนี้ไหม เฮ้ย อันนี้ไห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไกลมาก เฮ้ย ไอตัวเฮ้ยมันทำอะไรมันทำอะไรมันทำไม มันไล่เราปะ ทำไมไปตัวแบบนั้นนะเอา อยู่ดีก็โผล่มาข้างหน้า ไปไหนดีวะ ต้นไม้อะไรเนี่ย อย่าดีอย่าดีอย่าดี เฮ้ยนี่บ้านอะไรอู้นี่โบสถ์ร้างเหรออุ้ยข้างบนก็มี อุ้ยขึ้นไปข้างบนดีกว่า มีข้างบนไหมโอ้นี่ไง โอ้โหโอ้ทางมันขึ้นได้หลายทาง เปิดเลย ให้เพื่อนซ่อมไปเรามีหน้าที่เล่นเว้ย ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะวิ่งเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ โอ้ โอ้ เฮ้ย หยุดทำไมวะ อย่ามาทางนี้ กูเหรอ กูเหรอกูเหรอ ฆาตกรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฆาตกร เฮ้ย เย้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 มันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้มันอยู่กูมันอยู่กู โอ้อยู่นู่นอยู่นู่นโอ้ กลัว กลัว เพื่อนซ่อมเพื่อนซ่อมเพื่อนซ่อมซ่อมซ่อมหน่อยเพื่อนซ่อมซ่อมเออซ่อมซ่อม มันอยู่ตรงไหนแล้ว โอ้โหอยู่ท้ายซอยเลย เออไม่ได้ตั้งใจเพื่อนไม่ได้ตั้งใจ โคตรเหี้ยเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเพื่อนอะไร มึงอะอะไรอะอะไรอะเพื่อน ประตูตรงนี้ปะตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นึกว่าอยู่ฝั่งนู้นโอ้ยโอ้ยเหี้ย เหี้ยเหี้ยแล้วอย่ามาไล่กูโอ้ยไล่คนอื่นไล่คนอื่นไล่คนอื่นอย่ามาไล่กูไล่คนอื่นดิ เฮ้ย โอ้เน็ตปิงเน็ตปิงเอาอีชะนีอีชะนียันแม่มึงทำไม ไม่เอาไม่เอา เออโดน โดน เฮ้ย ใครเปิดวะ เอ้า หนีไปแล้ว เอ้า เพื่อนไปแล้ว ชะนี ชะนี ไปแล้วชะนี ชะนี ชะนี <laughs> เรียกชะนี อะไรวะ รอบนี้เราเอาไฟฉายมา แบบระดับโหดสีม่วงเลย โอ้ย วันนี้เราเล่นกับหนุ่มๆว่ะ เอาเราเอาอุปกรณ์มาคนเดียวอะ นี่มีของเรา นี่ นี่ไง อาซารอนเป็นของเราเอง นี่ไง อันนี้ร้านเก็บของเก่า โอเค ที่เราเอามา ซ่อมเลยกู อุ้ย โดนแล้วอ่ะ โดนแล้วแน่ๆเลย เฮ้ย ฆาตกรตัวอะไร โอ้ครบกันหมดเลย เฮ้ย มาดิซ่อมดิ เฮ้ย เฮ้ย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  แป๊บ เพื่อนโดนไล่แล้วอ่ะ อุ้ยเฮ้ยอย่าร้องดิอย่าร้องดิ เฮ้ยเขาวิ่งมานี้เหรอ เฮ้ยเหี้ยใครโดนอุ้มโอ้ยเหี้ย หลบตู้ เห็นแล้วหลบตู้ เอาไงดีไม่อยากซ่อมเอาไงดี กลัวกลัวกลัวเพื่อนมันวิ่งไปไหนแล้ววะ ขนลุกอ่ะโอ้ยขนลุก เฮียเราเอาไฟฉายมานะ เราต้องไปช่วยเพื่อนหรือเปล่า นี่ต้องกลับมาซ่อมเครื่องนี้ โอ้นี่ไงนี่ไงเพื่อนซ่อมอยู่โอเคโอเค นายแน่มาก ในไกด์เสื้อสีฟ้า นายห้อยเอ้ยอาจจะเป็นพนักงานก็ได้นะ ห้อยป้ายชื่อแบบนี้ โอ้ยเฮียนี่ละมึง เอ้าเพื่อนให้อยู่ดิ อ๋อเขาอยากซ่อมอะ เฮ้ยเมื่อกี้เครื่องระเบิด ระเบิดเป็นจุด เฮ้ย วิ่งมาเหรอมากับใครปะเนี่ย โอ้ยมาแล้วนี่ มันถืออะไรไม่รู้มันถืออะไรไม่รู้อ่ะมันถืออะไรไม่รู้หนีแล้ว อุ้ย เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมันยิงมันยิงมันยิงเหี้ยอะไรอย่ายิงกูอย่ายิงกูถือปืนอะพ่อมึงถือปืนอะพ่อมึงหลบดิเซ็ตหลบรีบ ไปห้องนี้ด้วยอุ้ย เอาสเต็ปกันจู โอ้อันนี้ซ่อมแล้วออกเลยนี่วะ เราจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น โอ้ยโอ้ย โอเคโอ้ซ่อมเขาซ่อมตรงนั้น ไอ้เหี้ยไม่ได้ตั้งใจ แซมสัน มึงอย่าวิ่งมาทางนี้นะ อย่าทำระเบิดสีปานสติ กลัวมันกลัวมันกลัว ทุกคนเสร็จแล้วโอ้โอ้นี่ไงโทเทมอยู่นี่ พอดีเลย เสร็จแล้ว เปิดเลยเนี่ยเราเปิดประตูแล้วก็ชำระล้างแล้วก็ไปเลยเนี่ย เดี๋ยวเราไปเล่นกับฆาตกรหน่อยไหมเราอุตส่าห์เอา ไฟฉายมานะ เฮ้ย พ่อมึงตาย ไอ้เหี้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันเดินมาแถวนี้ วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่ง โอ้เพื่อนมาซ่อมกันตรงนี้เหรอ ไอ้เหี้ยนี่ไม่ฮิวอีก ฮิวดิมาฮิวดิ มันมาแล้ว มันมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กูก็หน้ามึนเปิดต่อเลยดิ มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ไหนไหนออกกันหมดยัง เพื่อน ไปแล้ว อีกสองคนนะ ชิบหายแล้วสองคนนะสองคนจะรอดปะเนี่ย เราเปิดประตูแล้วอะแต่เพื่อนโอ้เพื่อนเขาเปิดฝั่งโน้น มาเร็ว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  แซมสันเขาไปฝั่งโน้น แซมสันยังไม่ออกเราก็ยังไม่ออกนะ แซมสันแซมสันออกไม่ได้โอเคออกได้แล้วไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว